สวัสดีครับ วันนี้ พอดีมา พื้นที่แปลงนาตรงนี้ มองเห็นไกลๆอยู่โน้น คือไก่ ไก่แจ้ ถึงแม้ว่าเขาจะ เป็นไก่แจ้ไก่เลี้ยง แต่เข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับ เขาจะบินข้ามไปเลย ถือว่า ไม่ค่อยมีความใกล้ชิดกับคนเท่าไหร่ เวลาเขาวางไข่เขาก็จะวางอยู่ตาม ป่า ตามพุ่มไม้ตามใบไม้ ไก่แจ้พวกนี้เป็นไก่แจ้ที่ บางครั้งบางปีหรือแทบจะทุกปีจะมีไก่ป่าที่มาหากินอยู่ตามร่องน้ำนี้ มาผสมพันธุ์กับเขา เขาจึงมีเชื้อไก่ป่าอยู่บ้าง ไก่แจ้ เชื้อไก่ป่า